สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง James Game TV นะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมจะมาเรื่องเล่าเรื่องราวประวัติของช่องผมนะครับผม ช่องผมนะครับ ผมทำ YouTube เมื่ออายุ สิบสี่ ปีนะครับผม ตอนนี้ผม สิบหก แล้วนะครับ ก็ผมทำเมื่อ สาม กันยา สองพันสิบเก้า นะครับ เหตุผลที่ผมทำ YouTube เลยครับ หนึ่ง นะครับผม ผมอยากจะเป็นยูทูบเบอร์นะครับ มีเงินให้พ่อแม่ใช้นะครับผม สอง นะครับ ผมอยากทำวิดีโอให้ผู้ชมนะครับ สนุกกับการทำคลิปของผมนะครับผม และอีกอย่างนะครับ ผู้ติดตามผมอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า ผู้ติดตามนะครับผม อีกแค่ผู้ติดตามเดียวจะครบ สี่ร้อย ผู้ติดตามนะครับ ติดตามกันเยอะๆนะครับผม ก็ที่ผมอยากทำ YouTube นี้เพราะว่าความฝันนะครับผม เอ้ย เราอยากจะเป็นยูทูบเบอร์ว่ะ อยากจะมีเงินเก็บใช้นะครับ ไว้ใช้ตอนโตก็ได้นะครับ หรือจะเอาเงินไว้ให้พ่อแม่เขามั่งก็ได้นะครับผม เมื่อผมเริ่มมีเงินจาก YouTube นะครับ ผมจะเอาไปเก็บก่อนนะครับผม แล้วจะเริ่มมาเอาเงินมาพัฒนาคลิปนะครับผม หรือว่าหาคอนเทนต์ในการทำนะครับผม ต่อไปจะเอาเงินไปให้พ่อแม่นะครับผม นะครับ ก็ความใฝ่ฝันผมก็มีอยู่อะไรประมาณนี้นะครับผม ผมถ้าผมเริ่มทำสามกันยาจริงไหมนะครับผมก็นี่ครับผม สามกันยาสองพันสิบเก้านะครับผม นี้รวบรวมอยู่คนดูทั้งหมดผมก็มีอยู่แสนกว่าครับผม วิดีโอแรกที่ผมทำนะครับ จะเป็นเกมหนอนลาวานะครับ ต่อไปก็จะเป็น Minecraft นะครับผม แล้วก็ Free Fire นะครับ ตรงนั้นผมดีใจมากเลยครับท่านผู้ชม มีคนดูนะครับ คนดูมันเริ่มแบบเยอะเรื่อยๆนะครับผม พอหลังๆนะครับ ก็คนดูมันเริ่มหายๆไปนะครับผม แต่ตอนนี้มันก็เริ่มกลับคืนมาเรื่อยๆแล้วนะครับผม ก็ถ้าถามว่าคนดูเยอะสุด เออ พี่คนดูพี่แบบหลักร้อยหลักร้อยทำไมพี่ถึงแสนไวจัง คลิปนี้นะครับผม Minecraft ตอนสอนสร้างรถเกี่ยวข้าว อี พี หนึ่ง คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปแรกนะครับ ที่ผมทำเกี่ยวกับการสอนสร้างนะครับ คนดูที่ประมาณ แปดหมื่นหนึ่ง นะครับผม ผมดีใจมากนะครับที่เออ ตัวเองทำได้ไงวะ เออ เราทำได้ไง เป็นการดูที่ผมแบบซึ้งใจมากครับ ในการทำคลิปของผมนะครับ ต่อไปนะครับ อีกคนดูที่เยอะเหมือนกันก็คือ หนึ่งหมื่นสอง หนึ่งหมื่นสองพัน คนดูครับ Minecraft ตอนสอนสร้างรถแท็กเตอร์นะครับ อันนี้ก็คนดูเยอะเหมือนกันนะผม วิดีโอหลังๆนี้ผมก็ไม่ค่อยจะลงเกี่ยวกับ Minecraft อะไรแล้วนะครับผม ถ้าใครอยากให้ผมลงเกี่ยวกับ Minecraft อีกนะครับ ก็คอมเมนต์มานะครับ อยากให้ผมสอนสร้างเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาเลยครับ หรืออยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยครับ ผมจะลองไปเล่นดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะไม่มีอะไรมากนะครับ ช่วยกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผม ผมเป็นเด็กคนหนึ่งที่อยากจะเป็นยูทูบเบอร์นะครับ มีชื่อเสียงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามากดติดตามนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณครับ ลาก่อนครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม อย่าลืมเข้ากันมาดูเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย เจอกันครับผม